สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับ Master Max ในกิจกรรม STEM Education 1 นะครับ หรือว่ากิจกรรม STEM Activity นั่นเอง วันนี้สิ่งที่ Master Max จะสอนเด็กๆ ก็คือในเรื่องของการเขียนโปรแกรม Unplug หรือว่าการเขียนโค้ดโดยไม่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองในการทำงาน การเขียนโค้ดแบบ Unplug คืออะไร ปกติเนี่ยการเขียนโค้ดหรือการเขียนโปรแกรมหรือการ coding เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์หรือว่า อุปกรณ์ไอทีเป็นหลักในการ จัดชุดคำสั่งให้ ชุดโปรแกรมทำงานได้ แต่คราวนี้การเขียนแบบ Unplug ก็คือ ถ้าไม่มีคอมก็ไม่ต้องใช้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อย่างอื่นแทนนั่นคือชุดกิจกรรม หรือว่าอาจจะเป็นการเขียนโค้ดด้วยชุดคำสั่งบนกระดาษ หรือว่าการใช้กิจกรรมเกมต่างๆ หรือว่า ขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบ ซึ่งได้แนวคิดมาจากการทำงานของ ขั้นตอนพื้นฐานของการเขียนโค้ดจากคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสิ่งที่ เราจะต้องรู้กันก่อน นั่นก็คือในอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเขียนโค้ดเนี่ย ส่วนใหญ่นะลูก มันจะไม่ใช่แค่กระดาษหรือว่าอุปกรณ์ธรรมดาปกติเท่าไหร่ แต่จะแฝงไปด้วยนัยยะหรือว่ามีความหมายแฝงเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ตารางที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้ ที่เราเรียกว่าตารางกริด ตารางแบบนี้นะลูกเราเรียกว่าที่เห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมต่อๆกันเนี่ยเราเรียกว่าตารางแบบกริด อาจจะมี4ช่องคูณ4ช่องหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้ ส่วนใหญ่จะพบมากในการเขียนโค้ดแบบ unplug นะครับ อันนี้เราเรียกว่าตารางกริดแบบ4คูณ4เพราะมี ดูแนวแถวตั้งนะลูก มี1ช่อง 2ช่อง 3ช่อง และ4ช่อง แนวนอนก็เหมือนกันมี 1 2 3 และ 4 เราจึงเรียกว่าตารางกริดแบบ4คูณ4หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเป็นการเขียนโค้ดในระดับที่ยากขึ้นอาจจะมี20คูณ20เลยก็ได้ หรือว่าเป็น100คูณ100ก็แล้วแต่นะลูก อะไรอีกที่ต้องรู้จัก บัตรคำสั่ง ชุดคำสั่งหรือบัตรคำสั่งมีหลายแบบมากลูก อาจจะเป็นในเรื่องของแบบสัญลักษณ์ลูกศรหรือว่า เป็นข้อความก็ได้ หรือจะปรากฏทั้งคู่อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้ตัวอย่างชุดคำสั่งแบบข้อความนะครับ
ไปเป็น
ซึ่งการสั่งแบบข้อความเนี่ยจะระบุไปเลยว่าต้องการให้ทำอะไร เช่น ซื้อไอศกรีม ซื้อช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ หรือว่า ซื้อเค้ก หรือว่าระบายสี หรือว่าหยิบหนังสืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าต้องการให้ชุดโปรแกรมทำงานอะไร ก็สั่งตามนั้นเลยนะลูก ทีนี้อันนี้เป็นลักษณะของการเขียนโค้ดแบบกำหนดทิศทางหรือเส้นทาง แต่ก่อนที่เราจะกำหนดทิศทางเส้นทางนั้น นักเรียนต้องรู้จักการ เขียนตำแหน่งของเส้นพิกัดแกน x y ก่อน พิกัด x y เรื่องวันนี้เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันเป็นหลักเลยนะลูก เห็นตารางเส้นกริดบนหน้าจอนี่ไหม จะมีเส้นที่อยู่ตรงกลางสีเข้มๆที่เป็นลูกศรแนวตั้งชี้ขึ้นตรงนี้ลูก กับเส้นที่เป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายและขวา ลง เส้นตรงนี้มีชื่อของมันอยู่นะลูก มาดูแนวตั้งกันก่อน แนวตั้งถ้าลูกศรชี้ไปข้างบน จะมีค่าเป็นบวกคือเช่น 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ถ้าไปทางขวา เส้นที่แนวนอนลูก ถ้าไปทางขวาจะมีค่าเป็นบวกเหมือนกัน 1 2 3 4 5 แต่ถ้า ไปทางด้านซ้าย ในแนวนอนลูกค่าจะติดลบทันทีไปเรื่อยๆ ลบไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้าลงข้างล่างค่าจะติดลบ ค่าพิกัดของตำแหน่งบนเส้นกริดนะลูก ว่าบนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งบนเส้นกริดเนี่ยเขาจะมีชื่อหรือว่ามีตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ แต่ละตำแหน่งจะไม่ซ้ำกัน การอ่านค่าของเขาจะอ่านเป็น2ค่านะลูก 2 ลำดับ ยกตัวอย่างเช่น จุด M ตรงนี้ จุด M อ่านว่าจุด14อ่านยังไงทำไมถึงอ่านว่าจุด14ลองดู ในแกนแนวตั้งตรงนี้ลูก ถ้าเราลากมาดีๆเนี่ย จุด M มันตรงกับตำแหน่งที่หมายเลข1ใช่ไหม นี่คือจุด1ทีนี้ในแนวนอน ถ้าเราลากตำแหน่งให้ผ่านจุด M เนี่ย มันตรงกับหมายเลขอะไรลูก หมายเลข4เพราะฉะนั้นการอ่านค่าของ ตำแหน่งจุดตรงนี้จึงเป็นจุด M คือ1 4นั่นเอง ทีนี้ จุด N ล่ะ จุด N คือตำแหน่งที่เท่าไหร่ จุด N ก็เหมือนกัน ตรงนี้นะลูก จุด N อ่านว่าจุด2ลากมาเห็นไหมตรงกับหมายเลข2 N ต่อไปเป็นตำแหน่งที่หมายเลข8เพราะฉะนั้นจึงอ่านว่าจุด28 N 28นั่นเอง ทีนี้ต่อไป จุด P ล่ะลูก จุด P ตรงนี้ คือจุดที่ จุด P 3กับ12ลากตรงมาตรงหมายเลขอะไร3ตรงมา12อ่ะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมลูกทีนี้เดี๋ยวมาสเตอร์แม็กจะลองกำหนดจุดอื่นให้ดูแล้วเด็กๆลอง ทายตามซิว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง คือจุดใดคือพิกัดที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างของภาพนี้ จุดที่ จุด D จุด D ตรงนี้ คือ ตำแหน่งที่ -4 กับ 2 นั่นเอง จุด G ลูกจุด G คือตำแหน่งที่ 3 กับ -2 นั่นเอง นี่คือจุดของจุด G นะลูก ต่อไป ลองมาเล่นกัน อันนี้เป็นเกมที่เด็กต้องลองเล่นละ ทำยังไง ตรงนี้ Master Max มีตารางกริดเหมือนกัน แต่กำหนดค่าจะมี ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ละ จะเป็นตัวอักษรแทน A B C D E A B C D E F กับแนวนอนจะเป็น 1 2 3 4 5 6 ไม่เป็นไรอ่านได้เหมือนกันยกตัวอย่างเขาบอกว่าให้เด็กๆกำหนดตำแหน่งของฟุตบอลซิว่าตำแหน่ง B5 คือตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่ง B5 ตำแหน่ง B5 หาก่อน B คือแถวนี้ใช่ไหม แถวนี้มันต้องมาแถวนี้แน่เลย แล้วก็หาตำแหน่งที่ 5 เพราะฉะนั้นจุด B ที่ได้คือ ตำแหน่ง B5 คือตำแหน่งนี้ลูก นี่คือตำแหน่ง B5 ต่อไปไอ้รูปของเด็กชายคนนี้ เราจะกำหนดทิศทางของเขาซิว่าตำแหน่ง A3 คืออะไรตำแหน่ง A3 น่าจะเป็นตรงนี้ลากมาให้ตัดกัน ถ้าตัดกันตรงไหนคือตำแหน่งนั้น อันนี้อะไรถุงขนม ถุงขนมอยู่ที่ ตำแหน่ง 0 1 A 0 เอ้ย A หรืออะไรเนี่ย อ๋อ C C1 C1 ก็คือตำแหน่งตรงนี้ C1 ลากกันให้ตัด ต่อไปกระต่าย กระต่ายอยู่ตรงตำแหน่งที่ D D4 นี่ตัดกันตรงนี้นี่คือตำแหน่งของกระต่าย สุดท้ายเรือใบ เรือใบคือตำแหน่ง F F อะไร F2 F 2 ตัดกันตรงนี้คือตำแหน่งของ F2 ลองมาทายกันดู อันนี้คือตำแหน่งพิกัดในสถานการณ์สมมุติหรือสถานการณ์ต่างๆนะลูก ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรากำหนด ร้าน Dress Shop ตรงเนี้ยอยู่บนแผนที่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ในกริดที่เท่าไหร่ ตรงนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่าเขายังไม่ได้กำหนดหมายเลขของบนเส้นกริดมาให้เรา ในช่องที่ 1 2 3 ยังไม่ได้กำหนดเลย เพราะฉะนั้นเรากำหนดไว้ก่อน 4 5 6ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อาจจะเป็น A B C D E F อะไรก็ว่าไป มาสเตอร์แม็กขอ 2 ตำแหน่งคือตำแหน่งของร้าน Dress Shop ตรงนี้กับต้นไม้ต้นนี้แล้วกันใครพอเดาได้บ้างว่า 2 ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอะไรดูตำแหน่งแรกกันก่อนลูก ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งของไอ้ร้านที่ปักหมุดตรงนี้นะลูก เป็นตำแหน่งของแถวอะไร แถว B กับแถว 6 เพราะฉะนั้นเต็มนี้คือตำแหน่ง B6 นั่นเอง ต้นไม้ตรงนี้ลูก ต้นไม้ตัวนี้ อยู่ตรงตำแหน่งของแถว F นั่นเอง F กับตำแหน่งที่หมายเลข 7 เพราะนี้ตำแหน่งของต้นไม้คือตำแหน่งของ F7 นั่นเองนะครับทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดต่อมาอันนี้ชัดเจนนะลูก ตัวอย่างมีให้มา เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงอยู่ตรงตำแหน่ง D2 ใช่ไหม D2 เด็กๆลองหาดูซิว่า D2 อยู่ไหน หาตัว D ให้เจอและลากขึ้นไปหมายเลข2ลากมาให้ตัดกัน ตัดกันตรงนี้เราเรียกว่าตำแหน่ง D2 สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองตรงนี้ล่ะลูกอยู่ตรงตำแหน่งที่เท่าไหร่ ไทยๆได้มั้ง ตำแหน่ง C 4 C 4อันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายคือตำแหน่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้าๆม่วงๆเนี่ยนะลูกตรงนี้ถ้าเด็กๆลากเส้นกริดขึ้นมาไม่ใช่ลากเส้นกริดลากเส้นตรงมา แล้วลากให้ตัดกัน จะพบว่ามันอยู่ตำแหน่งของตัว E กับตำแหน่งของหมายเลข 4 เราจึงเรียกว่าตำแหน่ง E4 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า 3 จุดเนี้ย มาสเตอร์แม็กทำถูกไหม เรามาดูเฉลยกันตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้คือจุด C4 ใช่ไหม เห็นไหม ต่อมาคือตำแหน่ง E อะไร E4 ใช่ไหม ถูกต้องเห็นไหม โอเค